ใกล้ถึงฤกษ์สุริยคราสแล้ว
แน่ใจเหรอเชวาว่าเธอจะทำพิธีซ่อนมรกต
นั่นสิ เราสองคนเป็นห่วงนะเชวาถ้าเริ่มทำพิธีไปแล้วเนี่ยมันจะหยุดกลางคันไม่ได้ฉันกลัวว่า
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก ฉันยินดีที่จะเสียสละให้ทุกคนอยู่แล้ว พ่อฉันเคยสอนไว้ว่า ถ้าเรามีชีวิตอยู่เนี่ย ก็ต้องทำความดีไว้มากๆตายไปเนี่ย จะได้มีคุณค่า
เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะคุ้มกันด้านนอกให้นะครับเชวา
ต้องทำให้สำเร็จนะเชวา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะไม่ยอมให้เชวาเป็นอะไรเด็ดขาด ฉันเชื่อว่าคนดีอย่างเชวา ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เธอต้องไม่เป็นอะไร
ไปเถอะ ไปก่อนนะครับ
คุณสินธุ ผมเจอคุณอับดุลแล้วครับ
คุณอับดุล คุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ผมไม่เป็นไรมากครับ พอดีถูกพวกลิงลมทำร้ายแล้วก็สลบไป โชคดีที่ นายอ่อนไปเจอก่อน
อืม พอดีผมกับไอ้จัวไปเจอคุณอับดุลนอนสลบอยู่
ถ้างั้นพาคุณอับดุลเนี่ยไปพักผ่อนไป
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ ผมอยากรีบไปพบด็อกเตอร์กับคุณสตีเวนก่อน
งั้นตามผมมา
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวฉันกับนายอ่อนจะไปดูทางเข้าหมู่บ้านแล้วกัน
รับทราบครับ เอ่อผู้ อ๋อ คุณสิทธุ
ส่วนทางทิศตะวันออกเนี่ยเดี๋ยวผมกับนายอินจะไปคุ้มกันให้เอง
พร้อมครับ ถ้างั้น ฉันจะไปดูแลทางทิศตะวันตกเอง
อินจะไปภาคประตูหลังครับ
ทุกคนจำไว้นะ ว่าพิธีการวันนี้เป็นพิธีที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง ห้ามให้พวกศัตรูเนี่ย บุกเข้ามาในพิธีเป็นอันขาด ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปประจำจุดพิธีจะเริ่มแล้วไปครับอิน
ก็จะไปยืนไม่เกียงเลยไปดิจะไปได้ไง
พ่อครับ ทำไมเขาต้องเคาะไม้ด้วยครับ อ๋อ มันเป็นพิธีของเขาอะที่จะต้องทำที่ต้องเคาะไม้
โอมปิดปิดโอมบังบังกูจะบังทั้งลูกในแม่กูจะบังทั้งเฒ่าแก่ใน
ไปจัดการพวกมัน อย่าให้มันทำพิธีได้สำเร็จ
เสียงปืนนี่
หรือว่าพวกศัตรูจะเข้ามาชิงมรกต
เอาไงกันดีอะคะ
เราหยุดพิธีไม่ได้ ยังไงเราก็ต้องทำพิธีต่อ เชวา ทำพิธีต่อนะไม่ต้องไปสนใจ สตีเวน เตรียมตัวไว้ให้ดีเผื่อมีอะไรฉุกเฉินครับพ่อ
หินผาสยบพลันทันตา ลำน้ำสงบเพียงวาจา
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ